พี่จวน
เฮ้ย ร้องลิเก
ลูกฉันไง
ก็ลูกมึงที่ลูกกูมั้ง กูเพิ่งคลอดเมื่อกี้เนี่ย
ไหน ขอดูหน่อยได้ไหม นะ
เอาไปที่ลูกมึงอะ
ขอดูใกล้ๆหน่อยสิโอ้โห ดูลูกฉันสิพี่จวน น่ารักดีนะ
เออ
หน้ายาวๆมีหูสองตั้งด้วย
หูสองตั้งด้วยนะ
น่ารักนะพี่จวน
เออ
ลูกฉันน่ะหล่อ
ดีแล้วแหละ กูจะได้สบายใจไปเว้ยเพียงเว้ยเออ
ลูกแม่
ลูกเป็นยังไงยังไงมันก็ลูกเราอะ
พี่จวน แล้ว ทำไมลูกฉันไม่ร้องอ่ะ ทำไมหรือว่าลูกจะเป็นใบ้เหรอพี่จวน
เด็กมันไม่ร้องก็ดีแล้วพ่อแม่จะได้มีเวลาหากิน
แต่ทำไมมันไม่ร้องอะพี่จวน
ดีแล้วเห็นไหมมันไม่อ้อนไม่อะไรก็ดีแล้ว
ว้าย พี่จวน
ฮะ
ลูกจะร้องใหญ่เลยเนี่ยแกได้ยินไหม
หูแว่วอีก
พี่จวน เนี่ยลูกจะร้องใหญ่เลยได้ยินไหมแบบร้องเนี่ยร้อง
ร้องไง
ได้ยินไหมพี่จวนลูกจะร้อง
ไปร้องให้ใครหน้ากูไป
พี่จวน
ฮะ
อย่างเงียบเลยนะฉันจะกล่อมลูกฉัน เอ แม่เมียวเอ๋ย ขึ้นไปไข่บนยอดตา
ก็เอาอีเพียง ไอ้ร้องผิดแล้ว เดี๋ยวลูกมึงโตมามันก็เข้าใจผิดเนี่ยร้องให้มันถูกๆหน่อย
ร้องไงลูก
นกเอียงเอ้ยแค่เขี้ยวยิงฟันนั่น
นกบ้านแกมันมีฟันเหรอฮะ
อะไรแมวมึงต้องการขึ้นไปไข่บนยอดตาลได้ไงแล้ว
แกไม่ต้องมาพูดเลยนะฉันจะกล่อมลูกฉัน
เออกูไม่พูดแม่งแล้ว
เอ๊ะอะไรนะลูกนะฮะอะไรนะโอ้หิวนมเหรอลูกมามะมากินนมแม่มะ
แน่ ไอ้รุ่นกูเนี่ยต้องนมพลาสเจอร์ไร
แหมกินนมเพื่อนซะด้วย ไม่ต้องพูดเลยฉันกล่อมลูกฉัน
เออ หลับ หลับพร้อมลูก ผัวกลับมาจากทำงานไม่มีข้าวกินก็ตีกันบ้านแตก ปัญหาเนี่ยแหละปัญหา อีเพียงเอ้ย มันนอนอะไรตรงนี้เหรอฮะ ไปนู่นไปนอนโรงพยาบาลนู่นไป ให้หมอก็ดูนู่นดูนี่ไปเพียงเอ้ย
ว้าย
อะไร อะไร กูจะเฟี้ยงลูกมึงอยู่แล้วเนี่ยอะไรเนี่ย
พี่จวน
ฮะ
นี่มันกี่โมงแล้วพี่จวนทำไมแกไม่ปลุกฉันเลยอะ
ก็เห็นมึงเรียนมากูก็อยากจะให้มึงนอนนะมั้ง
ฉันไม่ได้เรียน
เอาไม่ได้เรียนแล้วมึงจบแล้วเหรอ
ยังพี่จวนนี่มันกี่โมงแล้วอะพี่
จะเที่ยงคืนอีกแล้ว
ฮะ นี่มันจะเที่ยงคืนแล้วเหรอ
ใช่
โอ้โห
ลิเกยังไม่ได้ครึ่งเรื่องเลยมึงรู้ไหมเนี่ย
จริงเหรอพี่จวนต้องรีบเล่นแล้วเฮ้ยพี่จวนนี่มันได้เวลาโชว์ฉันแล้วเนี่ย
เออ เขาโชว์มาตั้งนานแล้วเอ้าทำไม
ไม่ปลุกฉันเลย ทำไมไม่ปลุกฉันเลยเนี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวท่านผู้ชมมารอมากมายอีกแล้วพี่จวนแป๊บนึงนะเดี๋ยวฉันเตรียมตัวก่อนนะพี่จวนเดี๋ยวนะ
มึงทำอะไรเนี่ย
โกยนม
ก็ ไหน มึงเล่นทรงไหนเนี่ยเล่นโกยนม มึงใครเนี่ยใคร
สวัสดีค่ะ
อะไรนะอะไรอ่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอ้ยมึงทำอะไรอ่ะ
ก็ นักร้องที่ดังกันอยู่ในขณะนี้เป็นไวรัล TikTok อะรู้จักไหมพี่จวน
ไม่ได้ที่เธอ
TikTok
ไข่
ลำไยไหทองเงิน
ทองคำไหทองคำ
ถ้ามันลำไย
ไม่ใช่ลำไยเป็นคู่แข่งกับลำไย
ใคร
ลำไยไหทองเป็นคู่แข่งกับลำไยไหทองคำ
ค่ะ
<laughs> ชื่อลำไยไหทองเงินอะไรเงี้ย
ค่ะ
จริงเหรอ
จริงค่ะ
อุ้ย
วันนี้ได้รับเกียรติ
มึงเก่งอ่ะดังมากเลย
มาโชว์คอนเสิร์ต ที่วัดสมาน
เออ
เพราะฉะนั้นวันนี้ลำไยจะจัดชุดเต็มชุดใหญ่ให้เลยค่ะ
จะตัดอะไรอ่ะ
เอาเลยนะพี่จวน
มึงเก่งมากเลยนะ
ทำไม
มึงสามารถทำให้ท้าวเวสสุวรรณกับพระพิราบมาดูมึงได้
ฉันเก่งฉันยิ่งใหญ่มากทำไม ฉันเชิญเข้ามาเองแหละ
อ๋อ
แกอย่าเล่นแบบนี้นะฉันใจคอไม่ดี
ก็ยืนดูอยู่นะเล่นมันดีนะ
เอาล่ะ ฉันเริ่มแล้วนะ
ใครเนี่ย
3 4มาเฮ้ยเดี๋ยว
ก็จะขอเพลงลำไยหน่อยได้ไหม
ได้สิคะ
เพลงลำไยนะ
ลำใหญ่
เออขอเพลงหนึ่ง
จัดไป
เอามันๆเลยนะ
ได้ค่ะ
เอาไป
ยังจำเราไม่เคยลืมเลือนให้คอยเตือนตัวเองเอาไว้ที่ฉันนั้นชื่อลำไย
อีเพียงอีเพียง เดี๋ยว
อะไร
กูขอเพลงลำไยที่เขาร้องใน TikTok
ทำไม
อันนี้มันเพลงคุณลำไย
ลำไยเขาร้องเพลงนี้
ไอ้กูพูดแล้วงงๆว่ะเพลงอะเพลงมันๆเนี่ยที่เขาเต้นเนี่ย
เอาจัดไปเลย3 4เฮ้ย โอ๊ยพี่จวน ฉันว่ามันไม่ครบอ่ะพี่จวน
เป็นเจ้าภาพกูปวดหัวตายเลยเนี่ย
แต่ว่ามันไม่ครบมันยังขาดอยู่อีกอย่างหนึ่งอะ
ศิลปินเรื่องมากจะอะไรของมึงเนี่ย
ก็ เดี๋ยวนี้ลำไยเนี่ยนะ เขามีแดนเซอร์ชายแล้วอะที่เขาแบบเป็นไวรัลแบบ
เออใช่ ที่เขาเป็นแดนเซอร์ผู้ชาย
ใช่
ไม่มีใครนอกจากกูสินะ
พี่จวน
มงลงอีกแล้วกู เอา
แดนซ์เป็นใช่ไหม
แดนอยู่
สามสี่
ไป
เยแลมไหลต่อสาวสาวหิวข้าตาคงสงสัยเฮ้ยฉันจะเล่าข่าวตอนย้อนไปเฮ้ยอายุแค่ได้วันหนึ่งพอดีป่ะพูดตรงๆเห็นทางมาเยือนตาดูแล้วใจจะวันไปไปอยู่ของดีเอ้ยลำไยมันจะปาตีแต่ต้องมีออกมาที่แทนยามเฮ้ย โอ้โห ละนายโอ้ ละนายน้อยเอ้ย เออ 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 ลุงพ่อ ตายายแหลม งอยอีตอนสาวสาว นุ่งผ้า ตายายแหลม งอย มันตระมันตรง เจ็บระบม ไป ทั้งตัว เฮ้ยทั้ง
ไอ้เจนเลี่ยมของภัยชุมพลยังไงวะ นอนไปเลยอีเพียงแล้วนอนหน้าเกลียด นอนแผ่อะไรขนาดนั้นน่ะ
จะเอาอะไรอย่างฉันน่ะ ก็นี่ไงคุณลำไยมาแล้วไง
ไม่ใช่
ไม่พอใจอีกเหรอ
กูถามมึงจริงๆนะ
ว่า
มึงจำกูได้ไหมเนี่ย
โถ ทำไมฉันจะจำพี่ไม่ได้
เออกูนึกว่ามึงบ้า
ใครจะไปบ้าแล้ว
ใคร
พี่เจ้า
เจ้าเหรอ
พี่เจ้า
เจ้าเหรอเจ้า
เจ้าดอกมาประเดียวก็หายก็จะไปเจ็บใจเท่าไรสิ้นดีโยว่าจะทอมาลีคำนี้จะไปที่ไหนโย ส่งกลิ่นหอมจนแสนขึ้นสูงยิ่งใครก็อยากควงในพวงมาลัยมันจะทำทนไม่ไหวแล้วเธอ
อีเพี้ยน มึงก็ร้องได้กูก็เต้นได้เหมือนกันนะอ่ะ กูไม่เดี๋ยวกูไม่ใช่เจ้าพวงมาลัยอะไรของมึงแล้วนะ
แล้วมึงเป็นใคร
ไม่ใช่เจ้าพวงมาลัยอะไรของมึงเลยเนี่ย
มึงไม่ใช่เจ้าพวงมาลัย
ไม่ใช่
ถ้าอย่าง งั้นมึงก็คือไอ้พวกคอมมิวนิสต์ใช่ไหมอ๋อ
ไอ้บ้าหลายอย่างด้วยเลย
นี่มึงจะมาแย่งประเทศไทยกูใช่ไหม
ไม่ใช่เดี๋ยว
มึงไม่ใช่พี่สาวกูกูจะใช้ปืนยิงมึง
โอ้ยโอ้ย อีเพียงจ้า มาโดนหูโดนตาบอดอีเพียงจ้า อย่าบีบคั้นกูนะ เอาระเบิดไปแดก เฮ้ย นี่ ยัง บีบคั้นกูนัก เจอระเบิดไปทีเงียบกริบเลย แล้วบ้าคนเดียวไม่ได้ตำรวจชวนกูบ้าด้วยมึงเนี่ย อีเพียง เฮ้ย ยังไงล่ะลูก เฮ้ย
ลิเกเลิกยังอะ
จะ มึงจะนอนแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่
ยังไง
พี่จวน ทำไมเรียกในท่าเลยเนี่ย
ฮะ
ทำไมเรียกอะ
ทำไมเรียกอะไร
ท่าเลย
ท่าอะไรของมึงวะ
ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกนี้ยกทั้งใจให้เลยเอาแม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใครเป็นลิขิตจากฟ้าเทวดาผลักไสให้เธอเป็นคนของใจ เธอจะได้ไปหรือเปล่า ขอบคุณที่ยังชื่นชอบนะคะ
ตบมือให้ส่งเหรียญส่งดาวให้กูไป มันร้องก็ผิดนะ มึงเป็นน้องไอ้แอดจริงๆเลยนะมึงเนี่ย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
อีเพียง
ฮะ
อยู่ไม่ได้แล้วเว้ย
ทำไม
ไปหาหมอ
ไม่ไป
ไปหาหมอ
บอกว่าไม่ไป
มึงจะไปไม่ไป
ไม่ไป
ถ้ามึงไม่ไปกูจะเอาลูกมึงไปทิ้ง
ฮะ ลูก อย่านะพี่จวนเอาลูกฉันคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ พี่จวน
เอาละครับ
มา
เอาลูกฉันคืนมานะ บอกให้เอาลูกฉันคืนมาไง
บางครั้งความจำของเธอก็กลับ
ทิ้ง